เออไผไปแบกไม้มาให้อันนี้
ลูก
ลูก
เฮา
แล้วว่าไปแบกเองนี่เลย
บ่ค่อยมาเบี้ย
คือมาดูแท้ขยายสวนออกมาเป็นสามสวนเลยที่บ้านนี่
โอ้โดเออ
ก็เว้าต่อกันคือบ่มา
เออ
กันหม่องเดียวโลด
ขยายออกมาเบิดเลยสิไปปลูกเฮือนในไสบ้านนี่ บ่สาวพรวิไล สมมุติมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซอยปลูกเฮือนไปปลูกอยู่ไสบ้านนี่
ปกมานี่แล้วมันเลือกบ่
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดกระตงกระตุพะนาพอได้อยู่
เออ
อยากได้อยู่บ่ซะกระตงกระตุ
ได้อยู่
พอได้อยู่กับลูกเด้ซะ
เออ
สิไปปลูกในไส
ปกมานี่เลย
ในไสในนี่นะ
นี่พูด
ดินเจ้าฮอดไส
ที่
นี่
ทางนี้ฮอดไส
สุดหนทางเจ้าก็จำบ่ได้ติ
ฮอดพูดบักแดงนะ
ผู้หนทาง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสู่คน เบิดสมองสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กับพี่แหละพาพี่พาน้องเฮา อ่าเข้ามาหาทางครอบครัวสาวพรวิไลเพิ่นคือเก่าหั่นแหละเนาะ มาทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นคือเก่า เนาะหลังจากที่เพิ่น เห็นคลิปที่ว่า อ่าน้องแดงแหละเนาะน้องชายสาวพรวิไลนั่นแหละที่ว่า บ่มีเกิบ อ่าบ่มีเกิบบ่มีเสื้อแล้วก็เป็นตุ่มเป็นขี้หิดบ่หรือเป็นอิหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เลยมอบหมาย อ่าภารกิจเนาะหรือว่า มอบหมายภารกิจสะพานบุญนั่นแหละ เนาะ ให้บ่าวลาวนี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ แต่ที่จริงเพิ่นก็ เอ่อฝากเงินมา หลายมื้อเลยแหละแต่ว่าเฮาก็เข้ามาแล้วบ่เจอเขาหั้นนะเนาะเฮาเข้ามามื้อก่อนนี่ก็บ่เจอเด้เจอแต่ลูกอ่าสาวพรวิไลกับลูกเพิ่นเนาะส่วนว่า บักกึกับน้องแดงนี่ออกมาหน้าเนาะไปบ่ระยะห่างตอนนี้ก็ เข้ามาหาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็น่าสิเจอเนาะ กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ก็น่าสิเจอ มึงดูผู้เขานอนกันเล่นกันอยู่เดินผู้ ไป ไปญาติมากึกนะ <coughs> ญาติมันเห็นได้ไหนเอาเนี่ย มานั่งเผากันได้อยู่ป่ะ เอา
ฮะ
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
ไกลบ่พอได้แล้ว
สบายดี
สบายดีพี่น้องมาดูฮะ
สบายดีพี่น้อง
เออ ไปไปแบกไม้มาให้อันนี้
ลูก
ลูก
เฮา
แล้วว่าไปแบกเองนี่เลย
บ่ค่อยมาเบี้ย
คือมาดูแท้ขยายสวนออกมาเป็นสามสวนเลยที่บ้านนี่
โอ้โดเออ
ก็เว้าต่อกันคือบ่มา
เออ
กันหม่องเดียวโลด
ขยายออกมาเบิดเลยสิไปปลูกเฮือนในไสบ้านนี่ บ่สาวพรวิไล สมมุติมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซอยปลูกเฮือนไปปลูกอยู่ไสบ้านนี่
ปกมานี่แล้วมันเลือกบ่
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดกระตงกระตุพะนาพอได้อยู่
เออ
อยากได้อยู่บ่ซะกระตงกระตุ
ได้อยู่
พอได้อยู่กับลูกเด้ซะ
เออ
สิไปปลูกในไส
ปกมานี่เลย
ในไสในนี่นะ
นี่พูด
ดินเจ้าฮอดไส
ที่
นี่
ทางนี้ฮอดไส
สุดหนทางเจ้าก็จำบ่ได้ติ
ฮอดพูดบักแดงนะ
ผู้หนทาง อันนี้ก็โห หัวอยู่
เออทางนั้นก็หัวเนาะ
เอ้ย คือว่าเดี๋ยวว่าเคยถามว่าหมอ
จากแลลืมแล้วเฮ้ยมันบ่ได้เข้ามาแต่เฮิง
เรื่องไว้อยู่ว่า เพราะว่าโอ้ดินบักเชื่อ
ปลูกน่ะกินน้ำอยู่บ่ผักหญ้าคาคิงนี่
กินไปชักได้ยังเป็นอยู่
คือมาลอกเอาขากแท้นี่ ลอกกาบออกขากแท้นี่ ไม่อีหยังอันนี้
ไม่อันนั้นแล้ว
หึ
ไม่อันนั้นแหละ
ไม่ปุ๊บ
เออ แม่นซะบ่ไม่อันนั้นบ่
เออ จะจะถาม ไม่อันนั้นแหละก็คือ ไปพี่น้องเพื่อนเบิ่งสองไอ้น้องเขา
อยู่เทิงนี้หมอได้สะนอนเห็นแต่พาตีนั่น
อยู่นำกันสองคนนั่น
เออไปไปขึ้นไป
เพราะว่าให้ที่แรกเอาฝึกเดียวประกาศฝึกให้
ยานบักกือ เอาปลาให้นางเงิน พรวิไลก่อน เขาเอื้อนนางได้เพราะว่าเป็นรุ่นน้องเขาหลายปีเนาะ นั่นก็เศร้าปลายปีได้พรวิไล บ่าวเล่านี่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเลยสิเข้าสี่สิบนี่ได้พี่น้องเลย <coughs> ไผเป็นอิหยังอีกเดียวนี่
จนมันเมื่อยมันอ่อน
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ไผเป็นตุ่มนะ
บักยังก็
นี่ ว่าง
บักป๋อง
อยากเห็นอะไรของเราค่ะจะถูกน้ำลูกเขา
มันรับบ่เดียวนี่
มันรับมันนอนแล้วมันนอนกระโตมันเจ็บมันนั่นแหละ
ใช้บักแดงบักกึกนะ
บักแดงไป
ฮะ
ตัดไปเอาใหม่อ่ะนั่นตัดใหม่
เออเอานี่ปลา ให้
สบายดีอยู่ฉัน
ได้ยัง ได้ยังสู่ลูกกินแรง
กินชีสควาย
เจ้าต้องว่าว่าขอบใจสิ
เอ อ
อืม ที่ไปได้มาหาเขาลูกเขานี่ว่าเธอ
ไปแต่เฮิงแล้วมอมอนะ
ไปตรงแล้ว
อืม เออ
ไปกับไพ่แดงน่ะ
ไปกับเพื่อนนั่นๆพาไปแบกผู้เพื่อนนั่น
เออสิมาจังโมงบัดนี้
จังหน่อยเรามา
อืม
ไปดีแล้วจะหน่อยมา
มามาจัดได้
อันนี้
อ๋อ
สบายดีกึก
โอ้สบายดีไหมเออ
ไปซื้อขนมมาให้
กึกกึก
กินเนี่ย
สบายดีไหม
กึกสบายดี
ตะโก
ฟ้า
โอ้ย แน่นะบ่สบายดีน่ะ
เจ้าต้องเจ้าต้องบอกว่าตะโก้ตะโก้สิ
ตะโก
ตะโกนั่งนั่ง
เออ
ตะโก
เออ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 นบลุง
อันนั้นน่ะอันนั้นก็กินได้
อืม เออกินได้แล้ววะ
นี่เดี๋ยวบอกขนม อ้าว
บ่ฮ้อนติ
กินจืด
บ่ฮ้อนติจังทุกบ่ห่มน่ะ
เราอยาก
มันย่านบ่
ญาติไทย
ย่านเจ้า
ญาติข่อยนี้หรือญาติผู้นี้ ขัดข่อยนี่ก็สิบ่ญาติดอก
เอายานดอก
ว่าสโลไปใส่ก็
เราไป
ไปบ้านนั่นน่ะ
ไปบ้านน้องเบนแหละ
ไปวานกา
ไปจังมือเลย
น้องเคยไปแต่เมื่อวานนี่พ้น
ไปนอนบ่
ไปนอนแล้ว
กรีกโรกรีกโรกรีกโร
ว่าน สีดำเอาบ่
เงินพลักพยายให้เฮงคอย
ต้องบอกขนมหรือว่าเปล่า
เขา
ไปวานกา
กีหายเบ้
เงินผู้รักผู้ใหญ่ให้เอาไปใส่แล้วบ่
โอ้ไปใช้ผู้เพชรนะแชงกับ
โอ้เอาไปเป็นทุน
น้องเคยฮันเดเออ ชื่อน้ำหมอกน้ำมันนะที่มีเงิน
เห็นได้สบาย
บ่แม่นมีแต่หามัด
บ๊ายบาย
ป้า ลูกไม่น้อยน้อย
โอ้เขาเจ้าเห็ดผักอะไรเนาะ
ฟัง
หมอนี่ก็เป็นตุ่มอีก
ป้าโก้เป็นต้มจนอาบน้ำ
มันบ่อาบน้ำ
อา มา
ป้าลูกพยายามอาบน้ำค่อยชักเสือขโมยขโมยจักเป็นอะไรหมดคู่คนนะ
อันโลกอันนี้มันมักกับคนแบบว่ามันมักมันบ่มักสะอาดเลย
คอย
ทำไม
บ่เจอตลอดเนาะหมอน่ะจักสิจักมันสิมาจักโมง
คอยจนอุกคัดเรื่องลูกคอย
เอามาให้เอื้อยมันโลด
ทำมิงแห่งขนาด
เอามาโลดแล้วขนมมาถุงหนึ่ง
จะ จะสิไปเลย
หึ
อาทิโอ้ย
จะหน่อยจะเอาให้
เออ เอาขนมนำมาให้บักกึกินนี่ก็ได้ซะ
เป็นเพราะว่าเขาเอาอยู่แล้วมัน
อาจจะอาจะอาจะสีแดงมาสี
พอมีผู้ใหญ่เพิ่นฝากซื้อ เกิบมันมีเกิบใส่แล้วบักแดงน่ะ
บอ
บ่มีมันไปตีตีนนั่นแหละ
ปาตีนไปน่ะติ
เออ
ว้าวอีหลี
วายเลยมันไปตีตีนน่ะมันน่ะ
ปาตีไป
ปาเจอ
มันมีเกิบ เกิบคนนี้ก็ไม่ขาดหมดเปรย์แล้วที่เกิบเก่าหัน
ใหญ่ไปน่ะปาตีนเบิ่มๆไปเลยบ่
เออ
เกี่ยวกับตะวัน
คือว่าแล้วมันบ่มีเนาะจักสิว่าแนวใด
แตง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 
มันบ่มีจักสิวานอะไร
เออ
แตงแตงจบกันเลยจบมัว
คนบ่มีเกิบจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย
กลับอายุ
เดี๋ยวนี้ค่ะเป็นตุ่มนอนแล้วโอ้ยลูกไปลูกไม่น้อย
หิวนอนมาใช้เดือนนี้
มันนอนมัน
ตะโกตะโก
เตะเตะเตะตะโก
ตะโก ตะโก
นั่ง
มันจอยเพื่อนตะโกนนายตะโกนนาย
มันสิไปใส่
มันสิไล่มันสิไปเด้อ ตะโก
จะว่าปวดขี้ปวดเหนียวบ่จัก
บอมันไปแบก
นี่กินขนมมันต้องไป
อาจจะอาจจะอีก
มัดไว้มันน่ะ
มันไปบอกมามาเออ
เออให้มัดไว้ เออ
มันไปได้
เบิ่งเบิ่งสิเอาขนมให้หมอกึ กินบ่
หอม
นมมือเอา นมมือเอา
จ้ะอีหยังก็นกนะเอิ้นอีหยังก็
นก
นบ
นกมาเตะกับกบดอกนี่งอกนกไม่ได้นายนกไม่ได้
นบ
เอาเอาเนี่ยว่ะนี่ว่ะ
เออเออ
เอาปานกันกินเด้อ
เออ
ปานกันกิน
เบิ่งมันไข่กว่าเก่าอยู่แล้วพอ
เตะอะไรบ่ บินอ่อนทำไม
ไอ้
อ่า
อ้ายบ่อยู่ไผสะอาบน้ำให้มันได้บาดนี้
ไปอ่อน
หมอนี่
ว่าก็ผู้อยู่แล้วอาบหรอ
คอย
บ่เจ้าอาบน้ำให้น้องอยู่นี่
เอาเอา
คอยเอาหาโก้ยเล็กน้อยนะช่องช่องครับโก้ย
นะ จ้าตัวเอ็ม
ตีนคือดำแท้
จ้า
สิขึ้นมาก็ขึ้นอันนี้ก็ดีขึ้นมา
สิบ่ดำนี่มันบ่ได้ใส่เกลือเกลือบ่ได้
เออ
อาจารย์
มีใส่
มันไม่ได้ใช้เกิบ
จ้าเอ็มเว้ย
ส่งที่ซื้อเข้ามามื้อนั้นล่ะบัดนี้
เออ
ไปไปเอายกขึ้นโทรศัพท์นะให้หลานไป
จะดอยจะดอยจะดอย
อันนี้รถ
เออย่างไว้พี่เอาครับพี่เออย่างไป
ด้วยฮะลูก
ตู้
โอ้ย
ตะโกนอ่ะอ่ะอ่ะ
ยาได้เหรอ
เดี๋ยวนะ
โดยโดย กินกิน
กินรถ
กิน
กินกินหลายมาลูกกินเลย
อีหยังก็เขาเอิ้นหยังก็จะโดยจะโดย ก็บอกว่าไปหมู่
โอ้มื้อนี้เพิ่นมีของกินเนาะกินซี้นควายผู้ว่าซั่น
เดี๋ยว
โอ้ ลูกผู้อยู่เฮือนก็ได้กินนำซะบ่
ได้กินอย่างงัว
โอ้แบ่งมาบ่
ตอบ
เขาเจ้ากินดองเขาเจ้ากินควายเด้อกับดิกินงัวคือบ้านเฮาได้
เออ
อืม
ทางนี้
อาจ
จะเอิ้นควายหลายๆ
อาจอ่า อ่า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 
สร้างบ่มาอยู่เลย แม่นเยอะ
เขาบอกว่าถามทางนั้น
เออ
ข่าวอยู่บอกเขาบอกบอกว่า นี่มานั่งกินอยู่นี่ขาว
เอาปากกาค่ะ
เอาขาวคือแม่นบ่ แม่นแล้วเนาะ
ไปดินะ
ขาวเหรอ
เตอ
มันจะกินน้ำบ่หรือไหนโอ้ย
เตอ
บักกึกเลย สิโคมฮอดกล้องมัน แนวใดบ้านว่าแนวใด
ลุงเลย
ลุงบ่
เบิ่งยังค่ะก็สิบห้าสิบหกฮอดแล้วบ่สิบหก
เงยยังหายเอื้อยกินอีก แพงเอื้อยบ่ แพงเอื้อยดูห่าเฮ็ดได้แพงเอื้อย
อ่ะเอือเอือป่ะ เอือป่ะ
เปิดอ๋อ
อันนี้นะน้องชายสาวพรวิไลเด้อพี่น้องเด้อบักกึกนี่เด้อ เฉพาะน้องนี่ก็อยู่นำกันสองคนเดี๋ยวนี้ลูกอีก็สี่อยู่นี่อยู่นำกัน ผู้หนึ่งผู้ที่ห้านี่อยู่นำผัวว่ะ
นอนละบาด
คอยเมาเวียจะไม่ได้ให้ไปตักน้ำบอกเราบืนตักน้ำป้า ติดเวียเวียเลยเลย
ผู้ใด ผู้ใดมันยันลินเบียร์ให้จังเมาเบียร์นะ
คนแค่วานนั่นแหละ
เอ่อผู้บ่าวม่อมเบียร์บ่จัก
บ่อนะ
เจ้าว่ามีผู้บ่าวลิ้นเบียร์ให้บ่จัก
ยาอะค่ะยา สมิงเป็นตุ่มมันเป็นคันเป็นอะไร
อืม
ค่ะนั่นเลย
Ra rồi.
สมิงเป็นตุ่มเป็นคัน
เป็นตุ่มเป็นคันเต็มมาเต็ม
สรุปแล้วเนี่ยเป็นเบิดคู่คน
เป็นหมดทุกคน
อ่าเป็นเบิดคู่คน
ยาเด้สยาบ่ได้ทา
คอยรักจะ
ยาบริทาบ่
นะ ยานวดนะ
ทายาจากสีหมดมันไม่ดีแห่งคันมันถูกมัน
มันบ่ถูกบ่หรือแนวใด
ห่านสาทาแข่งขัน
คันจน จนประเงียดประหยาดนี่ก็โตกันเบิ้งโน่ผู้บอกปองหัน
แล้วใส่ โตนั่นนะ ยาแต่เขาใส่กันมันหมดเลย
เต็มทองเต็มไปชัง
มันบ่ถูกแล้วสักวันนี้นะ
เออไม่อยาก
แห่งคาแห่งคัน
แห่งคัด
มันบ่ถูกแล้ว
แห่งเต็มเลยทายานั้น
มันดำคือหรือมันไม่ละตุ่ม
เออ
นี่เด้นี่หมอนี่ก็ดี ขอโทษขออภัยพี่น้อง
จนนอนนี่มันหอนกี่กะวงทองมันเต็มเลยตนโตแล้ว
โอ้ ป้า
Aja, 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 aja.
เมื่อยกันน้ำลูกดิ
Mà.
เจ้าอันเปิดแฟลชบอกมันคือใสมันคือหู
สร้างเป็น
มันเต็มแต่เหือนนั่นๆเลย เต็มไปเลยเลยทุกคนเลย
ไม่ตามเลยตาม
โลกอันนี้นะใส่เสื้อผ้าของกันแห้งติดแต่
อืม
ใส่เสื้อผ้าของกันอาบน้ำ
อันนี้นอนอยู่หน้าหันตรงพอห่มน้ำกันหันแหละลูกค่ะบอกป่องมันติดเลยติดเตะบาวแดงหันติดไปเลยเลยตะกี้
อืม ตุ้มผ้าห่มพื้นเดียวกัน
ตะกี้หันเรา
ตุ้มผ้าห่มนำกัน
ต้มเบิ่งโทรศัพท์อะไรก็เฮือนนั่นนั่นคือมันติดต่อเลยเลย
Hòn, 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 hòn.
ฮ้อนหยัง
เราว่าฮอนอึกมันฮอนเรา
อ๋อ
Đưa bà, đưa
เราว่ามาม่วน
đưa.
เตือกไอ้ทอยอันนี้
มันฮ้อนเฉพาะมันจังแล่นลงตาราง
เรียกไงปะ เราว่ามาม่วนอยู่ดีๆมาม่วนก็อยู่อ่าก็ต้องเตียงนะตอนยาดอยนะมาให้กินข้าวนะอย่างหน่อยนะ
อืม
เออ
Ăn sao à?
เอออ่าให้ตอยยาดอยตอนยาดอยนะ
Đập thị.
ตะเพ่งได้
ตำเพื่อน
อ้าวอะไรนี่น่ะนั่นน่ะอยู่เฮ้ย
ห้ามลูกมานั่งดีๆ ลูกมานั่งดีๆแจ็ค
ตะโกอ่ะ จะตายตะโกอ่ะตะ
คนหาอะไรมอในบ้าน
ว่าตะ โอ้ย
อะไรขนาดสาดนะยังว่าขนาดสาด
ตะโก
ไปไปสาดยา
เป็นตาเมื่อยนำเด้อ มีแต่เด็กน้อยผู้ชายแหละ
ตะโก
บางทีมันก็เว้ายากมันดื้อ มันว่าบ่ฟัง
ตะโกได้กะ
คือ เอฟซี บางคนก็โอ้
ก็น่ากันที่ไปเจอขนมที่จ้าขนมเอาต้องมา
รักหัวให้คุรักลูกให้ตีมันก็นั่นเด้
ฮะบ่
อันนี้อันนี้
Apa ulah
ไปสร้างได้เลย
ไผเฮ็ดสาดขาดน่ะ ฮะ บ่ บักสมิง แม่นบ่เจ้าว่าอ้ายมันบ่จักไปโทษแต่น้อง
อ๋ออ๋อ
ไปโทษน้องเจ้าว่า อ้ายบ่จักเฮ็ด
Ah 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 đi đi bà
มันเพราะว่า อีหยังก็ แอบโพดมันมืด
อืม
จริงวังนี่ไม่ต้องแอบดอก ทอแต่แป้นนี่ก็พอแล้วมันให้มันให้มันสว่าง
เวลา เวลามันฮ้อนแล้วมันเอ้าได้บาด
อันนี้มันก็มันก็รู้
Cái đó
แต่บ่แอมทางหน้าที่จริง
เอ้า บ่แอมก็ได้อันนี้นะมันก็มีแป้น
เออที่จริงเลยว่าเราแบบ
สองห้องอันนี้จง
อืมที่ฟองไว้ทางหน้าให้มันโล่งให้มัน
อากาศเขา
กาดเข้านะ
แห่งดำนาแชงเราว่าไปดำเด้อแห่งกายาวป้าว่าทูไอ้ลูกเขา
โอ้ยมาลงไปแอบมันมองหนึ่งเขา
อืม
ให้ตัวนี้นะ
โอ้ยดำก็ยังงามได้ก็หากะโตกะแม่นติ
เดือนหนึ่งพุ่น
โอ้ฮักกะตกกาเมื่อว่า
เดือนหนึ่งจะกี่ได้ดำ
อืม
กะนะ
เมื่อเช้านี่วัน
อีกเดือนนับไปแล้วเลย
Cầm bươn cầm bươn
โอ้ยหมอนี่ให้เอาข้าวจี่ไปวางเส้นคอมัน
อันนี้ น้องมาแล้ว
ฮะ
ก็น้องมัน
มันก็ยังบ่ฮู้เมื่อเซยบ่ดู ว่าข้าวจี่ไปวางให้ก็ดี
สมิงนั่นแหละ
หมอหมอนี่หมอนะ หมอขาวฮะ
ข้าว
ข้าว ข้าวจี่ไปให้อ้าย
อ่าเดี๋ยวไหนไปได้กิน
อืม
ปลาข้าวก็เป็นต้มมัดกระตุ้นกระโตจะเห็ดได้คอยจะอุกมันโบ
อืม
อาบน้ำพวกกู จนม้อยน้ำโบเป็นคัด คอยก็เป็นคันจนหมดคืนคือการคอย
ซายากเลยทายา
หึ
ขนาดลูกให้นั่นยังกินมาทา เออ
Tay như đây à như đây như đây như đây
ซายากคืออะไร
như đây
รักษาชักเสือกมือมือจนมือหัดชัก แล้วมันขัง
ภาษาอย่างเนาะ ภาษาคือฮ้อนแต่ว่ามันเทิง
รักษายากได้โลกนะ
อยู่ฮ้อนแล้วบัดนี้
มันเป็นยังไง
อากาศบ่เข้าเนาะ
โอ้ยก็มันมืดนะ ให้คอยนอนกลางคืนมาได้เด้อใจอย่าขาด
โอ้ดองนี่สองมื้อซ้อนเลยเนาะแล้วเจ้านี่ก็ไปเจ้านั่นติ
สองมือหรือสามมือ
เออ
สองหรือสาม บอกว่าเสาร์อาทิตย์นะวะ
จาก จากจังมื้อแล้วหักมื้อนะหามามื้อน่ะบัดคืออยู่ในนี้ซั่นดอก
อืม
อยู่นี้ แล้วก็ทางนั้นเขาเจ้าเบานะ
เอา อยู่ไหนได้ดองลองมือได้ดองจากทางนี้ก็ดองแล้ว อุ้ยดองตาตาแล้วก็ฉันหมุน
ได้เงินเท่าใดไปผูกแขนเขาบัดนี้
สาวพันนั่นแหละก็ได้เงิน
อ๋อ
ไปนะแชงนี่
สิบสามพัน
ก็จะผูกกันเลยแล้วบ้านทางบ้านเขาเจ้า
สิบกับสาว
เอาอันอาเลย
เอามาอีกเลย ดีมันจะมา
อืม จนมันเป็นไข่ ตุ่มตัวเขาบอกจะกินไปซะ ทายาให้เป็น
เอาน้องสาวเจ้าก็เป็นไข่ฮะ
มันบ่ได้อาบน้ำมาจากป๋อง อ่า มันคอแห้งเลย อ่าหาน้ำกินอันนี้ แม่ก็บ่ได้ไปตั้งเขาน้ำกินหรือว่าน้ำกินเบิดบ่
นี่ยังตกหนึ่งคือจะไปตัก
เออน้ำกินอยู่ที่
เงินสิ
หมอเนี่ยก็ไปตักได้แล้วนี่ อย่างงานแต่แม่นี่จ้ะ
ไป
ผู้ใหญ่นี่เด้
บักป๋องนี้เออ
เอ้ย ไปยังที่ตักบ่ได้ใหญ่พอแห้ง
ได้หั้นแหละยันว่ามันบ่สบายแล้วมันบ่ไปมันนี่ให้แม่มัน
มันบสนานมันกระตุงกระโตขนาดนะมันคันมัน
เออ
มันนอนอยู่ใน อดออมเลย โอ้เจ๊เจ๊เจ๊ตายเลยสิ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวคือสัตว์นอกแนวนั้นน่ะนะ
อื มเดี๋ยวอะไรนะ
บ่แปลก
มันเห็ด
เอาเขาบอกจะกระเบิงสายตา
คือประสาทนอกแนวนั้นมันก็เจ็บตัว
โห
จอย
เออหมอนี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้ยน้องน้อยๆได้ไปจับสัตว์ตุบๆๆ
ตะกี้เขาว่าแต่หมอนี่ได้เบาอย่างโกโม บ้านนี้พ่อสำคัญบ่
เออ เป็นแนวนี้เนาะเขา
อันหนา มันเตะคอยเตะให้นะ
เจ้าอบรมลูกเจ้าใหม่เด้อบ่แล้วเด้อ
อืม
จัดการมันโลด
อืม
มันดื้อนะอันนี้เขาเว้าความจริงเดะ
อืม
คันเราบ่เราไปตามใจมันแฮ่งได้ใจแหละ
แห้งบ่ยะ
เอามันโลด
ประหยัด
แห้งบ่ยะ
อืม
เว้าโลดจำสิว่า
คอยเตะเกี่ยวไก่นั่งมายานมาข่าวเมื่อยเตะเลย
อืม
โอ้ทำ
เอฟ ซี น่ะผู้ใหญ่ใจดีน่ะบ่ได้มีผู้ใดพร้อมดอก
อืม
ก็สิเว้าแนวนี้ซะ ลูกมันดื้อน่ะมันแบบมันเว้าบ่ฟังน่ะ อันนี้ก็เห็นใจเพิ่นอยู่พี่น้องก็เห็นใจสะพรวิไลอยู่
อ่าอ่า บอดเยอะๆเนี่ย เยอะอะไร
มันหลายคนหลายมันเบิดผู้หนึ่งเบิดผู้หนึ่ง บอกผู้หนึ่งบัดยังผู้หนึ่งเป็นบาทนี่
ใส่เด็ดขาดนะอยู่ได้
หึ
บ่เห็นที่ข่อยเลยลูกหาคนเป็นผู้ชาย ให้มันเป็นผู้ชายแล้วหาคน
เออต้องมีมาตรการเด็ดขาดนะมันพวก
ต้องว่าแบบเด็ดขาดตีคือตีเลย
เอาจน
ย่านบาด
เอาจนมันหนบมือจะก็ออกพุ่น
โอ้ยแต่คำเว้าคำใดมันหยุดแล้วได้บาดนี่ เลยน้องที่ข่อยเนาะ
อืม
ใส่เด็ดขาดเอา มันดื้อเลยอ่ะ
หมอนี่คือกันนี่ นี่จนได้ผูกเชือกไว้เลยนี่
ผูกแล้วมันให้ผูกเอง
เป็นไง
อ่า
อ่า
แซ่บบ่ แซ่บเยอะ เออ สำลูกผู้หนึ่งอีกอันนี้ก็สำลูกชาวพ่อดีไล่ผู้หนึ่งอีกอันนี้ก็ดีบาทนี่ น้องชายก็ดี
มันอยากไปมันมาอยู่มวนอะไร
เออ
ตบโพกไว้ให้มีโชว์มัดเอาไว้โลดอย่าเคสนั่น
ต้องมีผู้
โอ้ย โอ้ยคนก็เออ
ต้องมีผู้เบิ่งมันต่างหากเนาะ
อยู่กับคอยนี่มันใครแน่อยู่กับอายคอยมันเตะอายคอยปีปี
มันบ่ยาก
มันมายานนะอยู่กับปอนใครแน่อันนี้ฮูแน่
มันบ่ยากแบบอายแบบว่าอายหายอายหยังได้อายบ่หายอายบ่ตีมัน
มันมันมาหายนะอายคอยปีเตะเราเลยยกโซ่
มันบ่ยาก เอาง่ายๆคืออายนะแพงมันบ่ยาก
คอย คอย เราเรายานนอกกับคอยนี่
อืม
เอาค่อยตีโลดนะน่าจะว่าหมวนว่าคนเกิด
เห็นบ่อยู่กับมันแดงแดงเห็นบ่มันตบหัวโลด <laughs> หมอน่ะสิย่างมาตบหัวแล้วเด้ก็อยากตบ
หางน้องก็ตีหมออยู่บ่อันนี้ก็ดี
ตีกัน
คือแดงนะเขาก็ตีอยู่บ่เวลาเขาอยากหาย
เราตีเลยเมื่อวานนี้เราตีว่าแล้วจะตีคนเกิดมัน
เออ
มันอยากแล่นมันอยากไปผูกไปนำฮอดผูก
เออ
เขาเมื่อย
เราเมื่อย
เขาเมื่อยไหลเมื่อยอันนั้น
เพื่อ
เพื่อนมันไงนึงเราตีคนเกิด
ตี ตีพี่ว่าตีพี่บ้าขาคนเมามันก็เบิดเท่านั้นแหละ
บางทีมันก็จะหายเลยที่อยู่อย่าอย่าอยู่อย่าไปอย่าไปก็แล่นไปมันเมื่อยไหล
เข้าใจอยู่อารมณ์ มันมันสัวบุ
เพื่อน
เป็นพญาจักพญา
อ่ะพี่น้องไว้เนาะสิจะจบคลิปสนิทเนาะพอดีบ่าวเราก็มีเวียกไปต่อ เนาะ ถ้าเบิ่งน้องแดงสิมาจากโมงนี่ก็ดี
มันก็มาลำคำ
ใครอยู่มันบดขับมือผู้บ่จัก
เราคุยอยู่แล้ว
เราเข้าไปกี่นี่แล้วว่าไป
เออเห็นเจ้าไป
ไปหน่อยเรามาแล้วว่า
อืม
ไปแบกซอยเฮือนนั่นนะ
ไปซอยเข้าซัมบ่
โอ้
เขาหาไปซอยบ่แบกมาพี่บ่โอเคโอเคสิได้จบคลิปส่ำนี้แหละขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปว่าอ่าสิมีแนวใดอีกสำหรับครอบครัวสาวพรวิไลเพิ่นเนาะสิมีข่าวดีจังใดบ่หรืออิหยังก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะ
เอาสบายดี
เอาสบายดีสบายดี
ปลาลุง
สบายดีแม่ครับ
สวัสดีปลาลุง
สบายดีแป๊ก
สวัสดีปลาลุง
เออน่ะนี่ยังรู้จักเด้อืม
เอออีจอยอีติ เป็นตุ่มเต็มคอเต็มนาป้า อู้